การตรวจสอบ coil รถยนต์อย่างง่ายๆ วิธีการตรวจสอบ coil รถยนต์ในตัวอย่างคือรถยนต์ Honda ก็ให้นำหัวเทียนมาหนึ่งหัว ก็เป็นหัวเทียนเก่า ก็นำมาใส่ หลังจากนั้นก็เดินสายไฟบวกไฟลบ สัญญาณสีเขียวคือสัญญาณ ไฟบวกสีแดงก็ต่อเข้าแบตเตอรี่ สีแดงก็มีทำที่พักไว้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาสายสีเขียวมาเขี่ยอ่ะสายลบ สายไฟลบก็โยงมาเข้าตรงกลาง สีดำเป็นไฟลบอ่ะส่วนขาวนี่ก็เป็นไฟลบเหมือนกัน ก็จะไปต่อเข้าตรงหัวเทียนอ่ะต่อไว้ตรงนี้นะฮะ ให้หัวเทียนมีไฟลบอ่าส่วนสีเขียว สีเขียวอันนี้ก็คือสัญญาณอ่ะเราก็เอาไปเขี่ยเข้าที่ขั้วบวกนะครับ ก็คือสีเขียวก็คือไฟบวกนั่นแหละนะครับ แต่เป็นไฟที่มาเป็นสัญญาณพันเป็นช่วงๆอ่าแล้วก็มาจิ้มนะครับอ่าจะเห็นว่าที่เขี้ยวหัวเทียนมีมีไฟแล้วนะครับวิธีนี้การปีการเช็คคอยแบบง่ายๆนะฮะส่วนจะเช็คแล้วจะรู้ว่าคอยไฟแรงไฟดีหรือเปล่า อันนี้คงจะเช็คไม่ได้นะครับ คงไม่สามารถเช็คด้วยวิธีนี้ได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถเช็คได้ว่าคอยตัวนี้พอจะมีไฟบ้างนะครับ เป็นการเช็คแบบง่ายๆ